การออกปฏิบัติทุกภารกิจ ผมรู้ว่าหัวใจของพี่น้องนั้นไปไกลเกินกว่าตัวเองที่มีอยู่ หัวใจของพี่น้องนั้นไปไกลและมีอารมณ์ร่วมกับทุกๆเหตุการณ์เกินกว่าที่ตัวเองพึงจะเป็นอยู่ ขอให้พี่น้องนำหัวใจของพี่น้องกลับมาไว้ที่เดิม ยึดคำว่าสงบสันติอหิงสา ขอให้ดึงหัวใจกลับมาไว้ที่เดิม ตั้งสติให้ดีก่อนที่จะออกไปสู่สมรภูมิ ออกไปสู่การปฏิบัติทุกๆภารกิจ และเราจะจับตาดูลมหายใจเฮือกสุดท้ายของอำมาตยาธิปไตย เราจะดูว่าลมหายใจเฮือกสุดท้ายมันมีความรู้สึกยังไง และอาการที่จะขาดลมหายใจเฮือกสุดท้ายมันจะเป็นอะไร วันนั้นแหละคนไทยทั้งประเทศจะได้คืนมาซึ่งประชาธิปไตยอยู่ดูด้วยกัน เอาชัยชนะด้วยกัน เปลี่ยนแปลงบ้านนี้เมืองนี้ด้วยกัน ผมเชื่ออย่างยิ่งว่าพี่น้องในที่นี่และแกนนำทุกๆท่าน จะยังอยู่ครบถ้วนหน้าแล้วประกาศชัยชนะให้กึกก้องเราจะชูตีนตบแล้วตบมันให้สุดตีนขอบคุณครับ